โอเคนะ ก่อนที่จะไปดูหรือรับชมนะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะ กดแชร์นะฮะ หรือความคิดเห็นนั่นเอง และกดติดตามด้วย แต่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เพื่อให้มีคลิปใหม่ๆออกมา ก็ได้มารับชมนะ ลืมกดไลค์ กดติดตามด้วย เพื่อให้กำลังใจที่คนทำคลิปอยู่เนาะ โอเคนะ เข้ารับชมกันเลย ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมก็อยู่กับผมนะฟิล์มเราจะมาเล่นใน
จะเปิดคลิปเหรอ
Blox Fruits เล่นจากเวล1ถึงไป700ก็พอ อันนี้ผมไปฟาร์มประมาณหลังไมค์มาได้แค่นี้นะฮะ ว้าว it is the Blox Fruit boy boy อ้าว
แล้วเรามาอยู่กันในแบบ Blox Fruits มันได้ข่าวว่ามีคนโดนรังแก
ที่จริงก็เป็นผู้เล่นใหม่นะฮะ แต่เพิ่งจากเก่าแล้ว เอ้าแยกฟาร์ม ผู้เล่นใหม่เลยเหมือนกันแล้วเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราจะไปฟาร์มอีกที่หนึ่งโอ้ มันไม่มีนี่เลยอ่ะก๊อปเปะผมไม่มีก๊อปเปะ ก๊อปเปะมันซื้อจากที่ไหนนะ โอเคเวล10แล้ว น่าจะบินได้ อุ้ย ลืมไป
ก็ มันใช้ มันใช้เวล14ไม่ใช่เหรอครับ
ฮะ ต่อไปเวลอะไรนะ เวล 10 เวล10แค่นี้น่าจะพอละ
4ครับ
ไปเกาะลิงดีกว่า โอ้โหเชตตีไม่น่าโคตรเยอะเลย
เอาไปไหม
เดี๋ยวเราจะไปเกาะลิงกันเลยนะฮะ ไม่จากผมเวล11ใครเล่นโหนแสงเนี่ย เอาเว้ย
คนลอกคนดีจัง
ผู้ชมเขาแม่งจะฆ่าผมอ่ะ เพื่อนบ้านมันจะฆ่าผมนะคุณทุกคน
มามันจะฆ่าหัว แบกมาเหรอ
มีคนจะฆ่าผมนะผู้ชมอ่ะ
หาเนี่ยหลักฐานเนี่ย
ไม่เอาหรอก
ไม่มาเซฟอ่ะ โอเคได้เอาได้นะ ได้นะ
โอเคตัวจริง
ยังมาแจก
อะไรวะเนี่ยโอ้ไม่รับแอดด้วย
ไม่ใช่คนน้ำแข็งหนีด้วย ไม่รู้ว่าใครคือใครวะเนี่ย เกิดการ PVP กันเกิดขึ้น อุ๊ยอุ๊ย
เริ่มเล่นใหม่นะเริ่มเล่นใหม่ใจเย็นโอ้ แม่งใจร้อนวัยรุ่นใจร้อนรีบรีบแลกค่า เรียบร้อยเรียบร้อย
ไปไหนแล้ววะ ใครมันบางอาจจะมาฆ่าผู้เล่นใหม่ตาย
<laughs> มีสองไอดีว่า <laughs>
อุ้ยเหลี่ยมจากในประตูไอ้ผลประตูไอ้ผลดอ
ครับ ไป
มันเกลียดอะไรไอ้ผลดอเนี่ย
<laughs>
ประตู
โอเค <laughs> โอเคเพื่อนก็ เรานี้ก็ไปไล่ฆ่าแบบมมานะล่าฆ่าหัว โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ ผู้เล่นใหม่ ตัวจริงอยู่นี่ตัวจริงอยู่นี่โอเค ใจเย็น โอ้ เอา อ๋อสังงั้น โอ้ดิกูด อ๋ออ๋อ โอเคไม่เป็นไรนะไม่มีอะไรเกิดขึ้นพี่ คนที่เล่นไอดีก็ใส่110ที่ชื่อฟิล์มอยู่นี้น่าจะเป็นเพื่อนผมนะ ผู้ชมอย่าตกใจในคลิปนะว่าทำไมไอดีขมขึงมันแปลกๆแล้วก็ไล่ฆ่าคนอื่นไปเลยนะ อันนั้นมันเพื่อนผมเล่นไอดีนะ
แตกหนึ่ง แตกสอง
โอเค โอ้26,000อ๋อสุ่มไม่ได้
แตกหนึ่งแตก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 หนึ่งแตกหนึ่งแตกหัวด้วย
สุ่มไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยว
อยากได้คนหา
ให้สูบไหมให้สูบไหมให้สูบไหม
ให้
อีก2 นาที2 นาที
จะได้คนหา เดี๋ยวผมเล่นแป๊บๆเดี๋ยวผมก็กลับไปดีเดิมนะ ฟรีมา1 ต่อ 1เกาะกลาง
เป็นเกาะกลางตรงเกาะกลาง โอเคได้ท้าเองนะ มาท้าไอ้
มาเลยใครจะเก่งกัน
โน โน
<laughs> โอเค
โนฮาคิสังกี
ฮะ โอเคฮะ
อันนี้พี่เปิด
เป็นผู้เล่น รีวิวผู้เล่นใหม่ๆก็เป็นแบบนี้นี่แหละนะผู้ชม โอเคจัดไปวัยรุ่น
โผล่มาไหนมัน
โอ้
หายไปไหน
นี่แหละ เหนื่อยง่ายมาก ผู้ชมเหนื่อยง่ายมาก ผู้เล่นใหม่นิดหนึ่ง <laughs> ง่ายมาก ใจเย็นนะใจเย็นเพื่อนใจเย็น โอ้โอ้โอ้ เอาเว้ย เอาเว้ย
หายแล้ว
ตาย เยี่ยม วิวอัพด้วยโอ้โอเคโอเค ผู้เล่นใหม่ก็ลำบากอย่างนี้แหละนะฮะผู้ชม เดี๋ยวผมจะเร่ง speed เลยเดี๋ยวผมเร่ง speed ด้วยแล้วนะฮะ
ประตูโคตรโกง
เพื่อไม่ให้ผู้ชมน่าเบื่อนะฮะ ผมจะเร่งความเร็วประมาณคูณ2คูณ3นี่แหละ โอเค จัดไป เดี๋ยวผมจะลดเสียงด้วยเนาะ เพราะเสียงตอนเล่นคลิปมันจะ โคตรแสบหูเลย คนตัดต่ออย่างผมเนี่ย ไปฟังมาแล้ว แสบหู หูฟังผมเกือบพังนะ ผู้เล่นใหม่นี่คือว่าฟาร์มยากนะ โอเค โอ้ยเหนื่อยง่ายเนาะ กด ยิงไม่ได้ด้วย <laughs> เอาให้ฟาร์มหาไปไหน นู่นนู่นนู่น โอเคตอนนี้เราก็เวล15แล้วเนาะเราจะไป ตี โอเค โอเค
ผมประตูมันโกงไงเนี่ยคนกาก โอ้ยจะตายจะตายแมวจะตายแมว ว่า โอเคนะผู้ชม นะผมกำลังคิดอะไรอยู่ โอเคนะ ปิ้วปิ้วคนนี้ รู้สึกว่ามันมีคนนี้ปิ้วปิ้ว นะ เอาคนเกลือไม่เอาไม่เอาไม่เอา คนกากคนกากไม่เอาครับครับครับ โอ้ มันโนซาโลเกีย ไม่ดีไม่ดี โอเคนะไป โอ้ยเจ็บ ขึ้นไม่ได้อีก ปัญญาอ่อน ครับ ตีแม่ปัญญาอ่อน ไม่ได้อ่อนครับ I D R U E S 2มันด่าไอ้ว่าปัญญาอ่อน จะเล่นตอนนี้อ่อนนะ ใครเล่นสเกลเนี่ย เอา ใครตีใครตี เอาได้ อ้าว A I D ผมเหรอ A I D ผมเหรอ ได้เอาได้สัตว์ เอาคืนเอาคืนเลย แอดมันแอดมัน เดี๋ยวไม่มันแอคอยู่แล้วค่ามันครบค่ามันสามรอบติดเลยนะ มันแอคไม่ได้อะ ค่ามันสามรอบติดเลยนะ
มันออกอันนี้อ่ะ
เอานี้หรอ
อ่ะมันยังมีชื่อมันอยู่ในนี่อยู่ จำได้นะ เป็นแม่งปัญญาอ่อนได้นะ
กดอะไรที่มันเจอแล้ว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 
ผู้ชมนะ เด็กเด็กคนนี้นิสัยไม่ดีมากเลยนะบังอาจฆ่าไอดีผมแล้วก็ด่าผมว่า
หัวโลกอ่ะ
ผมปัญญาอ่อนนะฮะ ผมจะจำ
มาฮู้มีอยู่ท่านหน่อยอ่ะ
อ้าวอ้าวไอ้สัตว์ได้ครับได้ครับ
เกี่ยวไหมเนี่ย
ไอ้ผมมา
โลกของ
มานี่เลยนะ
อยู่กับโลกเก่าอยู่กับโลกใหม่ได้ไหมเนี่ย
ไม่แอปปี้
ไอ้ฮอปไอ้ฮอปไปเล่นไอดีเราให้หน่อย
เกาะ
ไอดีไหนไอดีไหน
มันเป็นโลก
ไอดีก็แซน110นะ
ไอดีก็ใส่111อ่ะ
ไม่เอาจะเล่นไอดีนี่เดี๋ยว PVP ให้ดู ดูมันเอา เฮ้ยเพียวดูนี่ ปามุ้ย
เข้าประตูคนอื่นได้ด้วยเหรอ
ได้ดิ
ตัวจริงอยู่นี่นะตัวจริงอยู่นี่
เมื่อกี้เอฟบิ้งบอกว่าไม่ได้ ตอนที่ PVP อยู่ว่าจะ
ฮะ เดี๋ยวก่อน
ฟาร์มเวลเกมมิ่งนะ ไอดีตัวจริงอยู่นี่นะ เน่มันอยู่ก่อนนี้มันอยู่ก่อนนี้
ไปไหนแล้วอ่ะก๊อต
ตัวจริงอยู่นี่บดีวัยรุ่น นั่นมันอยู่นู่นมันอยู่นู่น เออ เริ่มมาก็เอาเรื่องเลยนะ ฮอปปิ้งฮอปปิ้งพอ ฆ่าเพื่อนฆ่าได้กี่รอบแล้ว
ห้ารอบแล้ว
โอ้โห ป่าบไม่ลงเลยใช่ไหม
มันป่าไม่มันเจอ combo สุดยอดคือ skill 3 skill 2แล้วก็
อ่าฮะ
skill 1ก็แตก
KUROAWA เพื่อน มี คุณสามารถกำจัดตัวนี้ได้ไหม
ได้หมด
ลองดิลองดิไม่
ถ้ามันใจพอวะ
ลาดมี เนี่ยมันอยู่เนี่ยมันอยู่เนี่ย
ฆ่ามันได้รอบที่หกแล้วฟิล์มฆ่ามันได้รอบที่หกแล้วฆ่ามันได้รอบที่หก
เจริญ มึงไม่บินว่ะ
นักล่าค่าหัวตัวจริงอยู่นี่ มาใครใครมาได้หมดอะ พี่มาใครอะได้หมดใครอะมาได้หมด
โหโหนมาเรีย ผลเกลือ
พี่มาใครอะมาได้หมด
นี่ตัวจริง <laughs> มีตัวจริงกับตัวปลอม สวัสดีวัยรุ่น นี่ <laughs> มีตัวจริงกับตัวปลอมนี่ <laughs> ตัวจริงกับตัวปลอมครับ เออ มีตัวจริงกับตัวปลอม <laughs> ถึงงงเลยครับเนี่ย
มีงงอะมีสตันอะมีสตันอะ ฟิล์มคุยคุยก่อน
ฟิล์ม
ทราบ เขาบอกว่าหยุดโอเค ตัวจริงฟาร์ม ฮันแน่สัตว์
สวัสดี
ข้ามมาดิข้ามมาดิ ข้ามมาดิ
ไหน
มันหนีไปแล้วมันหนีไปแล้ว นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่ <laughs> นี่ เอาไปเลยมันอยู่นี่
วัด
<laughs> ชูแวบ นี่ อะไรครับ
เอ้ย
เอาดิ
เอ้ยเมื่อกี้ใครตีฟ้า
นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่ เยโด <laughs> จับ โอเค ชูแวบ
แตกฟิล์มแตกรอบที่7แล้วมันแตกรอบที่7
เรียบร้อย มานี่
แตกรอบที่7แล้วอ่ะ ฟิล์มขนนกมันยังอยู่ไหมอ่ะ
โอเคฮะ ขนนก
ขนนกยังอยู่ไหม
ไม่อยู่ไม่อยู่ ไม่ได้กินด้วย
ยังอยู่เลยก็ ขนนกไม่อยู่ในนานจริงๆ
โอเคนะเป็นไงนะโดนไอดีผม บอกแล้วโหดนะ โอ้
เราจะเฝ้าฟิล์ม
มานี่
ว่าใครมาตีฟิล์มเราก็จะตีมันกลับ
ดูนะฮะ
ตรงนู้น
เป็น
แค่เอา
เวลเป็นผู้เล่นเริ่มต้นก็มันจะลำบากตรงนี้นะฮะ จบแว็บ
โอเคเอาอยู่เกาะกลาง
โอเคผมเบล18แล้ว
เคเอลมันไปเอ้ยเคเอลมันอยู่เกาะกลางอ่ะ
โอ้ย stamina ตอนนี้น้อยมากเลยจ้า
เราจะไปเฝ้าฟิล์มกัน ว่าเผื่อฟิล์มตาย
ผู้เล่นเริ่มต้นก็อย่างนี้แหละผู้ชม ลำบากมาก
แต่ มันกลับมายังเคเอล ไอหมอฟิล์ม KL นั่น KL ว่ามันปลอมตัวก็ไม่เนียนนะ มันอยู่เกาะกลาง เอ้ยมีคนใช้ขนมังกรบินไปหามันด้วย เดี๋ยว เยอะ
สวย เอาเว้ยเอาจำเถอะ เราจะไปตีมอนตัวใหม่ อ่าฮะ
มีหาใครเบียร์
อาจจะเอาผู้ชมผมรับเควสผิดบริกู้นะ กดไลค์เลย ฮ่าฮ่าเดท ฉันมี ปับปับปับ นุบโก yes ไปเลยไปมันสุ่มผลไม่ได้
ฟิล์มดูผลดิ
ไอดีนี้ไม่สามารถสุ่มผลได้ง่าย หรือไปนะ
ไอปิ้งลองใช้สูตรนี้สิเอา
เพื่อน
โมตาตะ
I will buy you food
ก่อนนะไปล่าค่าหัวโลกใหม่ดีกว่า
When I my hour I want
ได้ด้วยผลกับหมัดสองอย่างทีเดียว เวลาให้เวลาให้ดู ปืนพิษอะ
นี่ไงเพื่อน
ไม่เอาปืนพิษ
พอดีวัยรุ่น
เอาใช้ไม่เป็น
เอาเว้ย
ไอ้คอมโบเป็น คิดว่าคอมโบเป็นเป็นเหรอ
เฮ้ย แน่แน่แหละแน่
แอปปิ้งเอา เราไม่ได้เล่นเลยนะไอ้ปิ้ง
ฮะ ไม่ฮะ
โลกหนึ่งแล้วก็โลกสองแล้วก็โลกสามแล้วก็โลกสี่แล้วก็โลกห้าแล้วก็โลกหก
โอเค เหนื่อยละ อ๋อเหนื่อยง่ายเนาะ
โลก แล้วก็โลกหกแล้วก็โลกห้า
ไปไปไป
แล้วก็โลก10
มีคน อยากให้ PVP อยากเห็น
เป็นนะ
เขาตายต่อหน้า
อาจจะแบบ อ่าฮะ
วัด
คือทาวเวอร์เป็นพลังที่ดีแล้วเอิม โอเคเป็นรอมอนนะ
ขอเล่นยำ
เดี๋ยวเรา
มา
วันช็อตมอน
ไม่ได้ ขอทำบั๊กเล่นมา ใหม่ได้
นี่รอมอนรอมอน
ให้ลองทำดี น่าจะ ได้
รอมอนมานี่ เอ
PVP
โอ้ โอ้โหมอนลุม มอนลุมอ่ะ <laughs> โอเคเหนื่อย
โดนรู้เว้ย โดน
อาลูกกาย อูตีมไปโดนมอนด้วย บอกเลยว่า เป็นผู้เล่นที่
ก่อน
ว้าว ไป เอาที่มา จำไม่ได้อะ จำไม่ได้ ไปเฮาที่ เวอร์7ให้เพื่อนเราครับปั๊บ วอเตอร์7โอเค อ๋อที่นี่ เดี๋ยว วอเตอร์7แป๊บนะ
ไอดีหลักเรามีแฟนหรือยังเนี่ย
<laughs> อยู่ที่โอเคละ
ไอดีหลักแฟนหรือยัง
อ้าว
แล้วก็ยังไม่
อ้าว อ้าวโอเค วอเตอร์7โอเค อาจจะอ้าวตก ผิดหรือถูกเนี่ย มันไม่มี อ่ะดีดี มันไม่มีเหรอวะ อ๋อนี่
ไปหาทีพีด้วย
อ๋อนี่ไงเจอแล้ว โอเคก่อนนี้นี่แหละ โอ35ก่อนนี้วิว35มานี่
น้อย
อ่าฮะ มานี่ทำไม อ๋อ เป็นโฮเทลไหมไปแบบ อ๋อสกิล รีเลย์ช้ามาก อีกละ คือว่าหาดูแล้วกัน โอเค กลับไป กลับไปเล่นไอดีเดิม ก็ แอดมา เล่น กลับไปเล่นไอดีเดิมดีกว่าเยอะเลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวปิดคลิปละมาบายบายผู้ชมหน่อย บายบาย บายบายคนดูหน่อย <laughs> โอเคนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้เพียงแค่นี้นะก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ โอเคบ๊ายบาย เดี๋ยวกันนะอย่า
ฮะ
เรียวเท่าไหร่นะฟิล์ม
ตอนนี้ตอนบ่ายโมง
เรียวเท่าไหร่นะ
ตอนใกล้ๆละ เห็น8 นาที
ฟิล์มฟังถึงเรียวเท่าไหร่
เดี๋ยว EP โอเค ไปละ
เนี่ย
โอเคปิดคลิป อ่าฮะ
ฟิล์มฟาร์มได้